อนุโมทนาบุญสามเณรเจนี่ลาสิกขาแล้วในวันนี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเอกสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ เข้าพิธีปลงผมบวชสามเณรีตามฤกษ์ เวลาตีสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดศรีวรายาลัย จังหวัดสระบุรี พร้อมรับฉายาทางธรรมว่า ธรรมกัลยาณีแปลว่า ผู้หญิงที่มีความงามทางธรรม โดยมีเพื่อนและผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่ง ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ธรรมกัลยาณีได้ลาสิกขาบวชที่วัดทรงธรรมกัลยาณีภิกษุณีอาราม จังหวัดนครปฐม กลับมาใช้ชีวิตในฐานะเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอีกครั้ง ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ